เราเข้าไปเกาะ มันก็จะดูดรหัสออกไปได้เขาเรียกว่าการทำ SSL strip หรือว่าการถอดรหัส SSL ออกไป
อันนี้คือรหัสทุกอย่างเลยที่เราใช้
ที่เราอุตส่าห์เข้ารหัสแล้วเนี่ยมันสามารถจะมาดักตรงกลางเป็นเรียก
อ๋อ
man in the middle attack ได้
ค่ะ
แล้วเขาก็เอา username password เราไป เช่น Gmail Hotmail ทุกอย่างเลย Exchange Outlook Facebook Twitter ดูดหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเราไม่ควรจะเปิด
ค่ะ
Wi-Fi ไว้
ค่ะ
คือเราปิดไว้ก่อน เล่น 3G เนี่ยมันปลอดภัยกว่า แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi จริงๆ เราก็ต้องเช็คดูก่อน คือเกาะ Wi-Fi ปุ๊บ ลองเข้าดูว่าเข้าสักเว็บหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วสังเกตว่ามันจะมีคำว่า HTTP ถ้ามี S อยู่เนี่ย ก็สบายใจระดับหนึ่ง แล้วไม่มี
อืม
pop up มาเตือนว่า Certificate Error คุณจะไปต่อไหมเดี๋ยวนี้เบราว์เซอร์รุ่นใหม่ๆนะฮะ
ค่ะ
ในมือถือหรือว่าในเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาจะมีการเตือนแล้วมันไม่ไปต่อนะ คือถ้าเราเจอ Wi-Fi ปลอมเนี่ยมันจะหยุด แต่เราต้องอัพให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด
อืม ค่ะแต่ว่าระบบก็จะช่วยคัดกรองอีกแบบหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือตัวเราก็ต้องหมั่นสังเกตด้วย
อะไรเงี้ย อีกชั้นหนึ่ง ตัวเราต้องดูเองด้วยว่ามันมีอะไรเตือนขึ้นมาหรือเปล่า
ค่ะ
HTTP มันมี S ไหมถ้ามันไม่มี S เนี่ยเราก็ไม่ปกติละ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นแอปพลิเคชันของทางธนาคารที่มันอยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือเราล่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปใช้ในWi-Fi ที่เป็น Wi-Fi ปลอมอันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันไหมคะ
มีความเสี่ยงเหมือนกันคือที่บริษัทผม ASICS เนี่ยเราเคยเอาแอปของแบงค์ทุกแบงค์มาใช้หมดเลย
ค่ะ
นะครับทำเป็น report ไว้ที่เว็บไซต์ผมมีนะก็บางแบงค์เนี่ยเขาก็แอปเขาไม่สามารถจะ detect ตัว Wi-Fi ปลอมได้ แต่บางแบงค์เนี่ยเขาเขียนโปรแกรมดี
อื ม
คือเขาเข้าไปดูได้ว่า Wi-Fi เนี่ยมันปลอม โปรแกรมก็ไม่ทำงาน
อ๋อ ค่ะ
อะไรเงี้ยอันนี้เราอาจจะต้องเอาโปรแกรมนี้มาลองทดสอบดูนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเช็คก่อนที่เราจะ run โปรแกรมของแบงค์ดีกว่า คือเราเปิดเบราว์เซอร์ธรรมดา
ค่ะ
แล้วอาจจะเข้าเว็บที่เป็น SSL แน่นอน เช่น Google Gmail
ค่ะ
ถ้ามันเป็น HTTPS เราก็เล่นต่อได้แต่ถ้าเกิดมันไม่มี
ค่ะ
S เนี่ยไอ้โปรแกรมแอปทั้งหลายแหล่เราก็อย่าเพิ่งเรียกมาใช้
ค่ะไม่ปลอดภัยแล้ว
อาจจะโดน username password โดนดูดได้
อย่าเพิ่งเข้า Facebook ก่อนอันดับแรก
จริงๆปัญหาคือเราเข้าตลอด
เปิดมาอย่าเพิ่งเข้า ค่ะ มันออนไว้อยู่ตลอดอยู่แล้ว
ใช่เรา on ตลอดเวลาอยู่แล้วอันนี้มันถึงมันมีเข้าแต่ข่าวดีคือ
ค่ะ
Facebook กับ Google ตอนนี้เป็น HTTPS หมดแล้ว
ค่ะ
คือมันเข้ารหัสหมดแล้ว
อืม
นะแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอ Wi-Fi ปลอมเนี่ยมันจะโดนถอดรหัสระหว่างทางได้
ค่ะ
นะอันนี้เราก็ต้องคอยหมั่นเปลี่ยน password
อืม
คือเราไม่ได้ใช้ word นี้ทั้งปี
ค่ะ
อาจจะ3เดือนแล้วก็เปลี่ยน password ทีหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ควรใช้ word เหมือนกัน
ค่ะ
คือพวกเราโดน Gmail แต่ Facebook เราก็ยังเป็นอีก password หนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกอันเหมือนกันหมดมันก็
เหมือนกันหมดก็ไปหมดเลยทีเดียว
ทีเดียวเลย คือจำให้ได้ด้วยแล้วกันเนาะคืออาจจะมีสัก8ตัว
ค่ะ
แต่ละบริการเนี่ย3ตัวหลังเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
เมื่อเทคโนโลยีถึงแม้ว่าจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มมิจฉาชีพนะคะที่พยายามจะหาช่องว่างแล้วเข้ามาหาประโยชน์จากผู้ที่ไม่ระมัดระวังดังนั้นแล้วจะใช้เทคโนโลยีอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น ATM จะใช้บัตรเครดิตจะใช้ Wi-Fi ใช้อะไรนะคะต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยเป็นอันดับหนึ่งนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มีอีกคำหนึ่งนะคะในสังคมออนไลน์ที่พูดถึงกันค่อนข้างมากณขณะนี้นั่นก็คือคำว่ามนุษย์ป้าน่าจะเป็นคำเรียกคนที่มีพฤติกรรมในทางที่เห็นแก่ตัวนึกถึงตัวเองและมีการโพสต์คลิปวิดีโอภาพนิ่งรวมถึงเล่าเรื่องราวพฤติกรรมต่างๆที่เรียกว่าพฤติกรรมมนุษย์ป้ากันอย่างแพร่หลายจิตแพทย์มีคำแนะนำสำหรับการจัดการกับพฤติกรรมประเภทนี้ไว้ในช่วงคำในข่าวค่ะ
ก็เป็นศัพท์หนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในพศนี้นะครับ ก็ใช้ ในการเรียกคนที่มีความ มีอายุหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงที่ มีพฤติกรรม ในการ